วันนี้พาทุกท่านมาชม New Audi Q8 รหัสใหม่ 60 TFSI E นะครับ เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นำเข้า CBU ทั้งคัน เหมือนกับตัว Audi Q7 เลย รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว Audi Q8 รหัสใหม่ 60 TFSI E Plug-in Hybrid ราคาอยู่ที่ 5,799,000 บาท โดยคู่แข่งโดยตรงของตัว Audi Q8 ตัวนี้นะครับก็คือตัว Mercedes-Benz GLE Coupe Porsche Cayenne Coupe รวมถึง BMW X6 โดยมิติตัวถังของตัว Audi Q8 นะครับมีความยาวอยู่ที่ 5,012 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,998 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,694 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อหรือว่า Wheelbase อยู่ที่ 2,998 มิลลิเมตร ด้วยตัวถังที่มีขนาดใหญ่นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 17.9 กิโลวัตต์ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะได้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 462 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะทิปโทรนิกขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro โดยอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ภายใน 5.4 วินาที และความเร็ว top speed ล็อกอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตัวนี้นะครับ Q8 ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับก็สามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับระยะทางสูงสุดอยู่ที่ 41 กิโลเมตร มาดูต่อในส่วนของรายละเอียดและออปชันกันต่อนะครับ Audi Q8 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง S-Line รอบคันนะครับพร้อมกับการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะครับ Black Edition โดยหน้าตาของ Q8 นะครับจะมีความดุแล้วก็ดูสปอร์ตมากกว่า Q7 ซึ่งเป็นเหมือนรถครอบครัวนะครับ ด้านหน้าตัวรถของ Q8 นะครับมาพร้อมกับไฟหน้า Daytime Running Light เป็นแบบ LED พร้อมกับตัวไฟเป็นแบบ HD Matrix ซึ่งเป็นไฟรุ่นล่าสุดของตัว Audi นะครับด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วนะครับใช้ยางขนาด 285 45 R21 ด้านหลังตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวไฟท้าย LED นะครับลากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายตัวรถจนถึงด้านขวาของตัวรถนะครับพร้อมกับ Rear Diffuser ด้านหลังนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตแล้วก็ท่อไอเสียออกคู่ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับด้านบนหลังคาตัวรถนะครับมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และการเข้าตัวรถของคันนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบ Comfort Access โดยประตูคันนี้นะครับจะเป็น Soft Close ก็จะเป็นประตูดูดทั้ง 4 บาน ส่วนภายในตัวรถนะครับมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะครับตัดด้วยตัวอลูมิเนียมสีเงิน พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ multifunction ทรงสปอร์ตพร้อมกับตัว Paddle Shift มาให้ด้วย หน้าจอมาตรวัดนะครับเป็นแบบดิจิตอล Virtual Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว เชื่อมต่อหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้ว แล้วก็ลงมาที่ด้านล่างนะครับก็จะมีอีกหนึ่งหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอควบคุมตัวระบบสัมผัสนะครับเป็นขนาด 8.6 นิ้ว สามารถปรับเครื่องปรับอากาศต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถปรับอากาศนะครับซึ่งแยกออกเป็น 4 โซนเลย โดยระบบเครื่องเสียงของคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงระดับพรีเมียมนะครับ Bang & Olufsen พร้อมกับระบบเสียง 3 มิติ ตัวเบาะนั่งนะครับมาพร้อมกับเบาะนั่งคู่หน้านะครับปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมกับตัว Memory Seat มาให้ นอกจากนั้นนะครับความพิเศษของตัวเบาะนั่งตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับการตกแต่งเป็นแบบลาย Diamond Cut นะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ S Line ด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับถือว่ายังเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ABS EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ TCS ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ EPB มี Auto Brake Hold มาให้ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแปะตำแหน่งรอบคัน มีเซ็นเซอร์กะระยะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องมองภาพ 360 องศารอบคัน พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ ก็จะมีสีขาว Glacier White สีเงิน Forest Silver สีดำ Mistral Black สีเทา Daytona Grey สีเบจ Vicuna และสีน้ำเงิน Nevera Blue ส่วนภายในห้องโดยสารของตัว Q8 นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี ก็จะมีสีดำและก็สีเทานะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว Audi Q8 60 TFSI E Quattro นะครับ ราคาถูกลงกว่าตัวเดิมอยู่ที่ 1 ล้านบาท แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบ Plug-in Hybrid นะครับ สามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนถึง 41 กิโลเมตร เป็นรถ SUV อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ถือว่าเป็นนอกสายตานะครับ เพราะในราคาระดับนี้คนก็คงมองไปหาตัว Porsche Cayenne เป็นส่วนใหญ่ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ